มายุมิ ขอบคุณนะ สำหรับความรัก กำลังใจ และความเข้มแข็งที่คุณมอบให้ผม และโอนิซึกะ
มันเป็นสิ่งที่ว่าที่นายหญิงแห่งโอนิซึกะควรทำ
ผมรู้ว่าคุณทำเพื่อผมทุกอย่าง แต่ตอนนี้เราเสียเปรียบคู่แข่งทุกด้าน มีโอกาสน้อยมากที่โอนิซึกะ จะกลับมายิ่งใหญ่และมั่นคงเหมือนเดิม
สมาชิกทุกคนของโอนิซึกะ สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว เหลือแค่ความร่วมมือจากมิตรเก่าของเรา
คุณหมายถึงมิอุระ
ฮารุยังไม่ตกลงที่จะร่วมธุรกิจกับมิซาวะ ถ้าเราสานสัมพันธ์ที่ดีกับฮารุได้ มิซาวะก็จะโค่นล้มเรายากขึ้น
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กับการขนส่งสินค้าทางรถไฟ ถือเป็นรายได้หลักของโอนิซึกะ ถ้ามิซาวะยึดครองได้สำเร็จ นั่นคือความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลโอนิซึกะ
ศัตรูแข็งแกร่งมากกว่า ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแพ้ ฉันมั่นใจ ว่าเรายังมีทางที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้
เวลาอยู่กองเหรอคะ โอ้ยสองคนนี้เขาก็จะเล่นกันกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งคลุกคลิกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งตอนไปญี่ปุ่นค่ะเขาก็จะแบบมีกล้องกล้องของณเดชน์เขาก็จะแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดในใจเมื่อไหร่จะมาถ่ายเรามั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เหมือนเขาเล็งกล้องมาทางทางแต้วเนี้ยแต่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายปรากฏอ๋อญาญ่าอยู่ข้างหลังเขาก็ถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบได้เห็นเอ่อทำงานกับเขาไม่ว่าจะแบบในเซตหรือว่าหลังหลังเซตอะไรเงี้ยเขาก็เล่นกันแค่ได้ดูก็แบบเอ้ยน่ารักอะ
に訪れた春の風、春の匂い、暖かい桜並木、揺れる木漏れ日浴びて落ちてくる花びらを一つだけ捕まえたら、世界中でたった一人あなたに出会えた気がしたよ。声に声に出した瞬間、桜のように消えてしまったの。夢みたいだった。届かない想いは So sweet and sad forever。制服の高校生、放課後の校舎裏、お別れが来ることに気づかないふりをしてる。大丈夫、また会える、そう言って手を振るたび、さよならがうまくなる、誰もがそっと大人になる。白く白く心に積もる桜の香り、白い花びら二人歩いたこの道をずっとずっと歩きたかった。